สวัสดีวัยรุ่น วันนี้ มาจูน street bob 2020 กันอีกหนึ่งคัน วันนี้เรามาจูน street bob 2020 ท่องานช่างในระยอง ท่อปลายท่อ slip-on งานช่างในระยอง กรองเดิมแต่เจาะหมกกรองเดิมเจาะหมกสเปคเดิม 107 คิว สเปคเดิม 107 คิว อันนี้จูนให้ไปจูน เรียบร้อย เดี๋ยวรอพี่เจ้าของ เขาไป test กลับมาค่อยมาถามกันวันนี้วัน ศุกร์ที่ 17 ธันวาคม 2564 วันนี้ เจ้าของเขาไป test แล้วเดี๋ยวกลับมาค่อยมาลุ้นกันว่า มีอะไรดีขึ้นไหมกดให้หมดทุกอย่างทุก step เท่าที่ มันจะทำได้เท่าที่กล่อง FP3 จะทำได้ เดินเบาโหดๆเลยคันนี้บอกเลย เดี๋ยวรอเจ้าของเข้ามาแล้วก็ ไปถามกันจบไม่จบอยู่ที่เจ้าของ ไม่ได้อยู่ที่ผม ผมแค่ทำให้มันดีขึ้นให้ได้ ครับโอเครู้เรื่องไปรุ่น นะหลบก่อนนะ เบื้องต้น คิดว่า มันเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เบื้องต้นฟังเสียงเมื่อกี้เนี่ย
ฟังเสียงก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
แล้วของเดิม ก่อนจูน
ของเดิมเสียงมันจะ ถ้าฟังเสียงนะ
ใช่ถ้าฟังเสียง
เสียงมันจะไม่แน่นและไม่ออกเป็นรูปอย่างนี้ อันนี้มันออกเป็นรูปแล้วแน่นแล้วก็ smooth อย่างเงี้ย
ฟังจากเสียงนะยังอันนี้จูนแล้วจูนให้เรียบร้อย ยังไม่ได้ไปลองนะกำลังจะให้ไปลอง ดูสูตรแรกก่อนเพราะอันนี้นี่อันนี้ ท่องาน ช่างใน ท่องานช่างในเอง ก็เลย แก้ให้ไปเดี๋ยว ไปลองได้ลองดูก่อน ถ้าไม่ได้ สูตรสองอยู่ในหัวอยู่ ครับ ไปลองได้ครับพี่จะขี่เร็วไม่เร็วอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนลองควรลองให้หมด ลากดูเลยออกไปลากดูเลย1 2 3 4 5สับเกียร์ห้อยไหมอะไรไหม คันเร่ง ลองไอ้นี่ดูว่ามันไวขึ้นกว่าเดิมไหม ไปลองดูเลยครับ ลองให้หมดปอกเลย หลังจากนี้ควรถออกไปข้างเลยพี่ มาแล้วโอ้ยดู เบรก โอ้ย มันเป็นยังไงนะเอามาเลยไปลองมา
คือ torque ต้นอะดี หมดอะปลายก็ไหลแต่คราวเนี้ยพอเราบิดเร่ง จะแซงหรือจะอะไรเนี่ย มันบิดไปแล้วมันหายไปพักหนึ่ง แล้วมันไม่แบบปึ๊บขึ้นเลยมันหายแต่ไม่วูบนะ หายปุ๊บแล้วค่อยๆขึ้นไป
แล้วของเดิม
ของเดิมลักษณะหย่อนกว่านี้
หย่อนกว่านี้ไหม หย่อนกว่านี้ไหม
หย่อนกว่านี้หย่อนกว่านี้
เพราะเนี่ยหมดแล้ว
เหรอ
ใช่เพราะมันเป็นคันเร่งไฟฟ้า
อ๋อ นะฮะ
มันจะมีอาการหน่วงนิดนึง
เออเออเออ
แต่มันติดกว่าเดิม
อ่ะติดกว่าเดิมติดกว่าเดิม
ติดกว่าเดิมเยอะผมกล้าพูดเลยว่าติดกว่าของเดิมโรงงาน
ติดกว่าเดิม ใช่ใช่ใช่
เยอะ ใช่ไหม
ใช่
เกียร์หนึ่งออกตัวไปเป็นจังได
โอ้ดี พุ่งเลย torque ผมว่า torque มัน เหมือนไอ้ ท่อเดิมอะ พุ่งแต่มันไหล ไหลยาวเลย
พอ ออกตัวไปสับเกียร์เป็นจังไดห้อยไหม
ไม่ห้อย smooth ไหลเลย
พอสับเกียร์ไม่ห้อย
ไม่
พอสับเกียร์ไม่ห้อยกระแทกคันเร่งส่ง
พุ่งเลย
ไม่รอ
ไม่รอ
พุ่งตามมือเลย
พุ่ง
ทุกเกียร์ไหม
ทุกเกียร์
ทุกเกียร์ยกคันเร่ง
ยกคันเร่งไหล
ยกคันเร่ง
สับต่อปุ๊บพุ่งต่อเลย
มีตดมีอะไรไหม
ไม่มี
ของเดิม
ของเดิมก็ไม่มีนะไม่มีต่อแต่นี้ของเดิมปุ๊บพอเรา
ของเดิมไม่มี
บีบคลัตช์สับเกียร์ใช่ป่ะมันจะวูบไปนิดนึงอันนี้ไม่มี
ไม่มีแล้ว อันนี้ท่องานข้างใน รถสเปคเดิมๆเปลี่ยนท่ออย่างเดียวแล้วก็ กองเจาะหมก กองเดิมแหละแต่เขาเจาะรูหมกเอาไว้ สรุปแล้วไปขี่มาเป็นจังได
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ
ชอบไม่ชอบ
ชอบ แต่ติดตรงนี้ถ้ามันไวกว่านี้ดีนะเหมือนคันเร่งสายนะโอ้โห
หมดแล้วปลดให้หมดแล้วหม
แต่ว่าเราต้องยอมรับมันว่ามันเป็นสภาพอย่างนี้นะ
ดสเกลแล้ว ใช่หมดสเกลแล้วเพราะว่าของเดิมอะผมบอกเลยของเดิมหน่วงกว่านี้อีก
ลอง
ใช่ไหม
ใช่
ของเดิมหน่วงกว่านี้อีก ของเดิมมันจะอาการมันจะเป็นแบบประมาณอย่างนี้แบบ ปกติแล้วเป็นคันเร่งสายบึ้นบึ้นแต่พอเป็นคันเร่งไฟฟ้าปุ๊บ
อ่า ใช่
บึ้น
อ่า
บึ้น
อ่า
แต่อันที่ผมกดให้ไปเนี่ยไวกว่าเดิมติดมือกว่าเดิมแน่นอน
ไวไวมือ
ใช่
คือผมชินแต่คันเร่งสายผมมี
เพราะว่า
GS ไง
ใช่เพราะถ้าคันเร่งสายมันติดมือเพราะมันดึงตามไอ้นี่อยู่แล้วแต่พอเป็นคันเร่งไฟฟ้ามันเป็นชุดเซ็นเซอร์ส่งสัญญาณ
คันเร่งแบบโอ้โหไปเลย อ่า
พอเวลาที่เราบิดปุ๊บ เซ็นเซอร์อ่านปั๊บส่งกล่อง
อ๋อส่งนี่เนาะ
ก่อนมันจะอ่านมันจะนิดนึงใช่เหมือนรถยนต์น่ะคันเร่งไฟฟ้าก็จะ แต่ถ้าเป็นคันเร่งสายเหมือนสมัยก่อนนะเหยียบแค่ไหนก็ไปแค่นั้น
รถมันเยอะถนนมันสุด เกียร์ห้าเมื่อกี้ผมซัดเลย130 140มั้ง มันก็ยังไปต่อได้นะแต่มันหมด
เร็ว
ถนน
0 ถึง 103 104ไม่ใช่เมื่อกี้นานไหม
ลองไม่ได้ ไม่นานไม่นาน
แล้วของเดิมอ่ะ
ของเดิมก็จะช้าไงแล้วมันอั้นไปไง มันอั้นอันนี้ไม่มีอั้นเลย ไม่มีอั้น
สรุปแล้วเป็นจังไหน คิดว่า
ชอบสิ ชอบชอบเลยชอบชอบชอบ
ฮะ น่าจะขี่สนุกขึ้นเยอะ
ขี่สนุก
เอ้าคิดว่ามีอะไรต้อง
ถ้าฟังเหตุการณ์แล้วว่าตรงนี้มันสุดแล้วก็ไม่ต้องแล้ว
ใช่เพราะผมกดให้สุดแล้วอันนี้สุดแล้วผมบอกเลยไม่มีใครสุด
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
กดได้หมดตอนนี้อีกแล้ว
ไม่ต้องแล้วเนี่ยโอเคเลย ใช้ได้เลย
ผมถึงลองถามพี่ไงว่าพี่ลองเบิ้ลคันเร่งดูดิว่าเพราะว่าผมมันไม่ใช่รถผมไงผมก็ไม่รู้ว่าของเดิมโรงงานเวลา มันหน่วงแค่ไหน
นะฮะ
พอผมกดให้ไปเนี่ยมันเร็วขึ้นกว่าเดิมไหมผมเองผมไม่รู้หรอก
อ่า
เพราะพี่เป็นคนเจ้าของพี่เป็นคนขี่พี่ก็จะรู้ว่าของเดิมโรงงานมันอาจจะ บึ้นพอของใหม่บึ้นเร็วขึ้นแต่มันหน่วงแน่นอนเนาะเป็นคันเร่งไฟฟ้า
คือผมมีรถทั้งไทอัมมี GS มีนี่นะคือขับสามคันแม่งไม่
โอ้พี่ซื้ออะไรขี่อะไรเยอะแยะเนี่ย
ผมเพราะว่าคันนี้คันเร่งมันไม่ติดมือวะ
ใช่มันเป็นคันเร่งไฟฟ้าไง
แล้วเวลาไปเกียร์หนึ่งพอเกียร์หนึ่งแล้วอัดออกไปเนี่ย ไปไม่ถึง30 40แม่งอั้นแล้วอื้อตื้อเลย
แล้วตอนนี้
ไม่มี ลื่นเลย
เกียร์หนึ่งเมื่อกี้ได้มองไหมเกียร์หนึ่งไปเท่าไหร่
ไม่ทันได้มองเลยไม่ทันได้มอง
คิดว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม
โอ้ยดีเยอะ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 เลยล่ะไม่ผิดหวังเลย
<laughs> แล้วพี่รู้จักผมได้ไง
ผมเจอจ่าในช่อง YouTube
หรือพี่ไปดูใน YouTube
ผมว่าดูเกี่ยวกับพวกฮาร์เลย์ใช่ป่ะ มันก็เจอขึ้นมา ชินช็อป
ครับ
ใน YouTube ผมก็เลยดูจ่ามาเรื่อยๆ2-3 เดือนแล้ว ผมโทรหาจ่า2-3 เดือนแล้วนะเดี๋ยวจ่าไปใต้มั่งไปเหนือมั่งไง จ่าไม่อยู่กันที่ มาเพิ่งวันนี้ <laughs> ต่อว่าจ่าอยู่กรุงเทพมีว่างไง
เข้าเวรพอดีเลยเข้าเวร
ผมก็เลยเอาเลยอย่างนั้นเอาเลยมาทำเลย
เพราะบางทีอะผมมันถามว่า ผมว่างไหมจริงผมไม่ว่างเข้ามาเลยนะ
เออ
ถ้าแบบ